ท่านประธานครับ พวกคนที่เคยลอบฆ่าท่านประธานตอนนี้พวกเราจัดการได้หมดแล้วนะครับ ท่านสามารถกลับอริยะแคปิตอลได้แล้วครับ
ไม่ต้องรีบ ปล่อยให้พวกมันคิดว่าฉันตายไปแล้วก็ดี ฉันเพิ่งกลับมารับช่วงต่อบริษัทได้ไม่นาน ยังมีคนจ้องจะเล่นฉันอยู่อีกเยอะ รอพวกมันเผยตัวออกมาให้หมดก่อน
แล้วเราก็จัดการมันในทีเดียว อ๋อท่านครับ เรื่องของคุณชายตระกูลพระสุธรที่ท่านเคยให้เราตามหา เจอแล้วนะครับ ตอนนี้คุณชายอยู่ที่ตี้ห่าวไหนครับ แต่ว่า สภาพดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ว่าไงนะ
ดื่ม ไอริน ขอบอกไว้ก่อนนะ ต่อให้พระสุธรกรุ๊ปล่มละลาย ฉันก็ไม่แต่งงานกับเธอ ฉันไปแล้ว
จะรีบไปไหน จะรีบไปไหน ตระกูลไพศาลสินกำลังจะร่วมงานกับอาริยะแคปิตอล อีกไม่นานก็จะมีเป็นพันล้านละ ส่วนตระกูลพระสุธรอย่างแกสายป่านไม่เหลือละ เพราะเงี้ยพ่อของแกก็เลยยกแกให้กับฉัน เพื่อแลกกับเงินลงทุนบ้านฉันไง ถ้าฉันได้ใช้แกจนพอใจแล้ว บางทีฉันอาจจะให้เงินตระกูลแกก็ได้นะ
เธอมันบ้าไปแล้ว
แกตื่นเต้นไปหน่อยเลย เมื่อกี้ฉันใส่ของดีไปในแก้วเหล้าแกละ คืนนี้เรามาสนุกกันเถอะ
ไม่ ฉันต้องออกจากที่นี่ให้ได้
ไงคนเก็บขยะ เดี๋ยววันนี้เก็บขวดเบียร์ไปให้หมดเลยนะ อ้าวเฮ้ย
นั่นมันของฉัน เอาคืนมา จัดการดิ
ได้ครับ
แก แกทำอะไรอ่ะ ฉันเป็นลูกสาวตระกูลไพศาลสินนะ
แกล้งจัง
นาที ขอเตือนไว้ก่อนนะ เขาเป็นคนของฉัน
ที่นี่ที่ไหน ทำไมฉันถึงแก้ผ้าอย่างนี้ ตัวก็สะอาดนี่ มีคนอาบน้ำให้ฉันเหรอ
ตื่นแล้วเหรอ
นี่คุณ
เมื่อคืนนายถูกวางยาดิ้นทุรนทุรายทั้งคืนเลย ฉันเลยอาบน้ำเย็นให้นาย เพราะกลัวว่านายจะเป็นหวัดน่ะ ดื่มนี่หน่อยแล้วกัน
ขอบคุณ เมื่อวานฉันเป็นถึงขนาดนั้น เขายังดูแลฉันทั้งคืนเลยเหรอ ของยังอยู่ครบ โชคดีไปหรือเปล่าเนี่ย โดนวางยา แต่มาเจอคนที่ดี ที่ไม่หวังทั้งเงินทั้งตัว
เอาไงคนเก็บขยะ เดี๋ยววันนี้เก็บขวดเบียร์ไปให้หมดเลยนะ เอาวิ่งไปไหนอะยังเก็บขวดไม่หมดเลย
อ่ะ พี่คนที่เก็บขยะนี่เอง เออ เมื่อวานขอบคุณมากนะครับ ผมพอมีเงินอยู่บ้าง พี่รับไว้ด้วยนะครับ
จำฉันไม่ได้จริงๆเหรอ
แล้วก็เดี๋ยวผมไม่รบกวนพี่ละ ขอบคุณมากนะครับ
ฮัลโหล
ไอ้ลูกไม่รักดี แกกล้าดียังไงถึงทิ้งหนูไอรินไว้คนเดียวอย่างนั้น ตอนนี้บริษัทต้องการเงินทุนจากตระกูลไพศาลสิน ช่วงเวลาสำคัญแบบนี้แกกลับหายหัว แกจะปล่อยให้ตระกูลพระสุธรบรรลัยหรือไง
แล้วพ่อรู้บ้างไหมว่าไอรินพูดอะไรกับผม เขาบอกให้ผมไปมีเซ็กหมู่ แล้วเขายังวางยาผมอีกนะ
แล้วจะทำไม แกเป็นผู้ชายจะกลัวอะไร ตระกูลไพศาลสินกำลังจะได้รับความร่วมมือจากอารยะแคปิตอล เขาสนใจก็ดีแล้ว เตือนแกเป็นครั้งสุดท้ายนะ รีบกลับมาขอโทษไอรินซะ ไม่อย่างนั้น อย่าหวังจะได้รับช่วงต่อจากบริษัทของแม่แก
ไม่เป็นไรนะ
คุณพอจะช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหม
ว้าว พี่ภาคิน มือพี่นี่คล่องจริงๆเลย โตขึ้นผมขอแต่งงานกับพี่ได้ไหมครับ
คุณถูกบังคับมาหรือเปล่าครับ ต้องการให้ผมแจ้งตำรวจไหม
อ๋อ ไม่ครับ ผมมาด้วยความสมัครใจครับ
ได้ครับ ภาคิน ดันชื่อเหมือนประธานอารยะแคปิตอลคุณเลยนะครับ คนหนึ่งอยู่บนฟ้า แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยอยู่บนดินจริงๆเลย
มีรายงานว่าประธานลึกลับของอารยะแคปิตอล ภาคิน ผู้มีทรัพย์สินนับล้านล้าน ได้ถูกลอบสังหารที่กรุงเทพ ขณะนี้ทางอารยะแคปิตอลยังไม่ได้ออกมายืนยัน
ที่แท้เขาชื่อภาคินเหรอ ตอนเด็กๆ ฉันก็รู้จักพี่ชายคนหนึ่งชื่อภาคินเหมือนกัน ชื่อนี้มันโหลขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่เราแต่งงานกันก็เป็นแค่พิธีเท่านั้นนะ ฉันจะให้เงินเดือนนายเดือนละห้าหมื่น นายแค่แสดงไปกับฉันก็พอ ตกลงไหม
อืม
หวังว่าทุกอย่างจะราบรื่นเนาะ
ที่กลับมาก็เพื่อตามหานายอยู่แล้ว ในเมื่อนายเสนอตัวมาถึงที่ ก็อย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจแล้วกัน
กลับบ้านฉันกัน ต่อไปนี้นายก็ไม่ต้องไปอยู่ห้องโทรมๆของนายแล้วนะ มาอยู่กับฉันที่นี่แหละ แล้วก็ นายไปอาบน้ำก่อนดีกว่า เดี๋ยวฉันเอาชุดไปให้
ได้สิแต่อาบด้วยกันใช่ไหม
ฮะ อะไรนะ
ก็แต่งกันแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ ฉันว่า ไม่เอาดีกว่า ฉัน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 ไม่ใช่แบบนั้น
ฉันล้อเล่นนะ โอเคฉันไปอาบก่อนละ
แต่งแบบนี้มันปุบปับไปหน่อยหรือเปล่านะ ยังไม่สนิทกันเลย แต่ต้องมาอยู่ด้วยกันทุกวันแบบนี้อีก โอ้ยผู้ชายเหมือนกัน จะคิดมากทำซากอะไร เขาก็เห็นฉันแก้ผ้าหมดแล้วนี่ ไม่เห็นเขาจะอายอะไรเลย
ฉันเข้าไปนะ
มองอะไรอยู่เหรอ
ฮะ เออฉันเอาเสื้อผ้ามาให้ แล้วก็ เดี๋ยวเอาไปรอข้างนอกนะ ฉันจะวิ่งทำสร้างอะไรวะ เขามีอะไรฉันก็มีเหมือนกันนะเว้ย เชี่ยเอ้ย ทำไมฉันยังนึกถึงมันอยู่วะ ฉันชายแท้นะเว้ยชายแท้อะ ฮัลโหล
ตอนนี้พ่ออยู่ที่บ้านตระกูลไพศาลสิน พ่อมาขอให้ทางนี้เนี่ยเขายกโทษให้เพียงแค่แกยอมแต่งงานกับคุณหนูใหญ่ตระกูลไพศาลสินพอบริษัทได้รับเงินทุนแล้วแกก็จะได้รับมรดกบริษัทตามพินัยกรรมของแม่แกเขียนไว้หลังแต่งงานข้อเสนอดีใช่ไหมล่ะมาสิ ไอรินก็อยู่ที่นี่ แกคุยกับเขาดีๆนะ
นาที ขอแค่นายฟังฉัน กี่ล้านฉันก็พร้อมโอน
ไม่ และฉันขอบอกไว้ด้วยนะ พินัยกรรมของแม่ฉัน มันเขียนไว้แค่ว่า ขอแค่ฉันแต่งงานทุกอย่างก็จะเป็นของฉัน ขอโทษนะฉันแต่งงานแล้ว
อะไรนะนาทีแกแต่งงานกับใคร
เชี่ย หุ่นดีเกินไปแล้ว นี่คือสามีเก็บขยะที่ฉันเก็บกลับมาจริงๆเหรอ
เป็นอะไรไป
นาที พ่อถามแกอยู่นะ ว่าแกแต่งงานกับใคร นั่นใครอ่ะ นาที แกอยู่กับใคร